ติดบูโรจะแก้ปัญหายังไงดี ติดตามคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับโกเด่นอสังหาฮวงจุ้ยเสริมทรัพย์กันนะครับ วันนี้เรามาคุยในเรื่องของติดบูโร เราจะแก้ไขปัญหากันอย่างไรนะครับ ก็มีแฟนเพจมีท่านผู้ชมนะครับ ติดต่อสอบถามมาปรึกษากันเยอะมากนะฮะกับภาวะเศรษฐกิจณปัจจุบันนะครับ แล้วก็ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโควิด เรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องของปัญหาโรคระบาด เรื่องของภาวะราคาน้ำมันที่แพงมากค่าครองชีพที่สูงมากนะครับทำให้ในเรื่องของรายได้ที่เข้ามานะฮะลดลงนะฮะแต่รายจ่ายเราเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นค่าครองชีพเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เป็นสิ่งที่หนักใจนะครับกับทุกๆคนนะครับท่านใดที่ติดบูโรแล้วนะครับก็พยายามวางแผนในเรื่องของการเจรจากับทางสินเชื่อต่างๆนะครับในเรื่องของการแบ่งชำระนะฮะก็ให้แบ่งชำระออกไปนะครับแต่การติดบูโรเนี่ยถ้ามันเหมือนว่ามีการติดบูโรอยู่ในแบงก์ชาติแล้วนะครับหรือว่าในเรื่องของทางเครดิตบูโรแล้วเนี่ยอายุของบูโรเนี่ยหลังจากที่เราปิดตัวสินเชื่อทั้งหมดที่เราค้างไว้นะฮะก็จะใช้เวลาประมาณ2ปีฮะมันจะล้างระบบออกมาแล้วก็เราก็สามารถที่จะเข้าสู่ระบบสินเชื่อได้ใหม่นะครับผมเชื่อว่าทุกคนอย่าท้อให้เดินต่อไปเรื่อยๆให้เดินต่อไปเรื่อยๆเคลียร์ไปเรื่อยๆสักวันก็จะเป็นโอกาสและเป็นวันของเราก็ฝากไว้ครับเป็นกำลังใจสำหรับทุกท่านเข้าใจภาวะเศรษฐกิจทุกท่านนะครับแต่ก็อยากให้ทุกท่านนะครับมีหวังมีกำลังใจอย่าท้อนะฮะแล้วก็มีตรงไหนที่สามารถเพิ่มรายได้หารายได้เข้ามานะครับก็ทำไปนะครับก็ถือว่าตอนนี้ฮะก็มันโดนกันทุกฝ่ายโดนกันทุกหย่อมย่าเลยนะครับก็เป็นกำลังใจให้ครับกับ ทุกท่านนะครับก็ฝากไว้ครับกับโกเด่นอสังหาฮวงจุ้ยเสริมทรัพย์ตอนนี้สวัสดีครับ